สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ครับ external hard disk นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น portable SSD แล้วนะครับผมนะครับ จะไม่ใช่เป็น hard disk สองจุดห้า นะนะครับ รุ่นนะครับจะเป็น ESD นะครับ สามแปดศูนย์ ซี ตัวนี้นะ ของยี่ห้อ Transcend นะครับ ความจุที่ผมซื้อมาตัวนี้เป็นสองเทราไบต์นะครับผมนะครับจะที่เห็นตอนนี้คือมีสูงสุดก็คือเป็น สี่ นะ แต่ซื้อไม่ไหวนะครับตัวนั้นนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ความเร็วที่เขาเคลมมานะ ก็คือที่ สองพัน เมกะบิต per sec นะครับผม เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูด้วยนะว่ามันจะถึงจริงไหมหรือว่าอาจจะใกล้เคียงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับ ตัวระบบ ยู เอส บี นะครับจะเป็นแบบ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สองคูณสองนะครับ Portable SSD แล้วนะครับผมนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาเนาะนะครับ หน้ากับหลังเนาะ ตัวนี้จะรับประกันให้ ห้า ปีนะครับผม สามารถ ใช้แอปของ Elite นะครับ ซอฟต์แวร์ได้นะ เป็นของเขาเลยนะ ของ Transcend ตัวนี้เลยนะ เอาไว้ backup Google Drive OneDrive ได้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ โอเคครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ อันนี้ซื้อมาก็ยังไม่ได้แกะเลยนะว่าข้างในมีอะไรให้บ้างเนาะนะครับ เปิดมาชับนะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวฮาร์ดดิสก์เขานะครับผมนะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นยางนะ วัสดุนะครับ การกระแทกมาค่อนข้างจะทำได้ทำมาแบบได้ดีเลยนะนะครับผม แล้วก็ขนาดเล็กนะครับผม แค่ฝ่ามือผมเองนะเนี่ยเล็กกว่า เดี๋ยวผมเอาฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า เทียบให้ดูดีกว่า อ่ะเนี่ยครับ อันนี้เป็น สองจุดห้า นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ เป็นของ ดับเบิลยู ดี นะครับ จะเห็นว่ามันเล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ความเร็วต่างกันด้วยนะ ตัวนี้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับผม ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ สองพัน เมกะบิต per sec เลยนะครับผมนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ภายในกล่องก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะ external hard disk นะนะครับ ที่เป็น SSD นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ หนึ่งตัวนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นสายนะ ยู เอส บี Type C นะครับ สองฝั่งนะ แบบนี้ หนึ่งเส้นนะครับ สังเกตที่ตัวสัญลักษณ์ที่สายก็จะมีเขียนว่า เอส เอส อยู่นะครับ Super Speed เนาะนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ฝั่งนี้นะ หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type A นะ ตัวนี้นะครับผมนะครับ จะมีให้ สองเส้นนะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test ความเร็วทั้ง สอง เส้นเลยนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะนะครับ ที่เป็นเอ่อ SSD นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ESD สามแปดศูนย์ ซี นะ เดี๋ยวเรามา test กันดูว่าความเร็วที่เขาเคลมไว้นะครับว่าเอ่อ สองพัน เมกะบิต per sec เนี่ยจะได้ถึงไหมนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคอมผมก่อนนะครับ คอมผมเนี่ยนะครับ คอมของผมตัวนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของเครื่องของผมเนี่ยนะครับอขอแจ้งสเปคนิดนึงนะครับว่าจะมีพอร์ตนะครับ Type C อยู่ สอง พอร์ต แล้วก็เป็น ยู เอส บี อยู่ หนึ่ง พอร์ต ซึ่งเป็น สามจุดศูนย์ นะ Gen หนึ่ง นะครับ นี่ครับ Gen หนึ่ง Gen สอง นะนะครับ แล้วก็ support ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ห้า กิกนะ สิบ กิกก็ได้นะครับผมนะครับ ในส่วนของที่เป็น ยู เอส บี Type A นะครับผมนะครับ และอีก สอง ช่องที่เป็น ยู เอส บี Type C เนี่ย จะสามารถ support นะครับถึง Super Speed ได้ถึง ยี่สิบ กิกนะนี่ครับ ก็จะบอกไว้อยู่นะ ตรงนี้ แล้วก็สามารถอัพขึ้นไปเป็น Thunderbolt สาม สี่ ได้ สี่สิบ กิก กะบิต per sec เลยนะครับ แต่เจ้า ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะเอามา test เนี่ย ตัวนี้เขาเคลมไว้ที่ สองพัน เมกะบิต per sec นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทั้ง สอง พอร์ตเลยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะลองในส่วนของ ยู เอส บี ที่เป็น Type C สองฝั่งอันนี้นะนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้นะ เสียบเข้าไปด้วยนะครับผมนะครับ อ่า ตอนนี้ไดร์ผมก็จะขึ้นมาที่ในส่วนของเอ่อคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ไดร์ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดอันที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะครับ ปาร์ตนะครับ อ่า นะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับที่ผมจะทำการใช้นะ โปรแกรมนะครับที่ผมจะทำการใช้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูไดร์ก่อน ไดร์ผมอยู่ที่ไดร์ อ่า ไดร์ E นะครับ ไดร์ E ตัวนี้นะ แล้วก็ผมจะใช้โปรแกรมนะครับตัวนี้นะในการ test นะครับ นะครับ Crystal Disk Mark Portable นะครับ ผมใช้เป็นตัว Portable นะ ไม่ได้ติดตั้งนะครับผมนะครับ ผมก็จะรันขึ้นมาเลยนะ นะครับ แล้วก็จะลอง test speed ดูเลยนะครับปึ๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผล test ออกมานะครับ เอออยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ ผมตีสักพันหนึ่งนะ แล้วตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็ประมาณ เก้าร้อย นะ เดี๋ยวผมลองอีกครั้งดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ครับ โอเคครับ เอ่อ หลังจากที่เรา test มาแล้วนะครับ สอง ครั้งนะ จะสังเกตได้ว่าผลที่ออกมานะครับ เอ่อ ฝั่งที่อ่านเนี่ยนะครับผมจะได้ เก้าร้อยสี่สิบเก้า หรือว่าตีสักประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม เมกะบิต per sec นะครับ ส่วนฝั่งเขียนนะครับ จะได้ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ผมตีสัก เก้าร้อย นะ ประมาณ เก้าร้อย เมกะบิต per sec จะเห็นได้ว่ามันไล่เลี่ยกันเลยนะครับ แต่ผมงงว่าเครื่องผมมันก็รองรับอยู่นะ เจ้าตัว สี่สิบ กิกะบิต per sec หรือว่าเจ้าตัว ยี่สิบ กิกนะ ที่ให้ดูรูปไว้ตอนแรกนะครับเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะ เนี่ย สองอันเนี้ยนะ นะครับ แต่ทำไมมันถึง test แล้วมันไม่ขึ้น สองพัน เนาะ เนี่ย งงมากเลย หรือว่า driver อะไรผิดไหม driver ก็ไม่น่าผิดเพราะลงมาจากโรงงานนะครับผมนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนมีความรู้เรื่อง เรื่องลึกๆเกี่ยวกับ เอ่อ พวกพอร์ตพวกนี้นะครับ ก็ เอ่อ แนะนำผมได้นะครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมมันไม่ถึงนะ จริงๆมันควรจะถึงนะนะครับ น่าจะได้ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ก็ยังดีนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะนะครับ ถ้าที่เขาเคลมไว้หรือว่า สองพัน เมกะบิต per sec คือไปกลับไปพันหนึ่งกลับพันหนึ่งป่ะ อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่คือผม test แล้วมันได้เท่านี้นะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณไม่เกินพันนั้น มันจะเท่ากับอีกตัวหนึ่งเลยของผมที่ผมมีนะครับ เป็นที่เป็น stick ที่เอามารีวิวคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะนะครับ ตัวนั้นก็ได้ประมาณพันหนึ่งนะนะครับ ESD สามหนึ่งศูนย์ ซี นะครับผม ตัวนั้นที่ผมเอามา test คราวก่อนนะครับผมนะครับ อันนี้ผม เดี๋ยวผมจะลองเป็นแบบที่เป็น ยู เอส บี Type Type A นะ แบบนี้นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมนะครับ อ่ะ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามา test กันในส่วนของ ยู เอส บี ที่เป็น Type A นะ อีกฝั่งนึงจะเป็น Type C นะครับ ว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่นะ อันนี้ผมเสียบตัว ยู เอส บี เข้าไปที่ตัวคอมแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเสียบที่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับผมนะครับ โอเค ตอนนี้ไดร์ขึ้นมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการ test นะครับผม โดยใช้โปรแกรมเดิมเลยนะครับ อ่ะ เลือกไดร์เดิมนะครับ แล้วก็กด test ไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็ทำการ test เสร็จแล้วนะครับผม ความเร็วที่ได้ก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เนาะ ผมตีให้ประมาณนั้น เพราะว่ามันมา สี่ร้อยห้าสิบสอง สี่ร้อยยี่สิบห้า นะ ก็อ่านเขียนก็จะประมาณนี้นะครับ เออ งงเหมือนกันว่าทำไม test ครั้งก่อนก็ผลก็ประมาณนี้นะ สำหรับเจ้าพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type A นะ เพราะว่า เอ่อ อี เอส ดี นะครับ สามหนึ่งศูนย์ ซี ตัวก่อนที่ผม test ที่เป็น stick อะครับผมนะ ก็ test แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นเท่านี้เลยนะนะครับ แต่ตัวนั้นนะสเปคมันคือเอ่อพันทับพันครับ อ่านพันเขียนพัน มันก็ตรงตามสเปคนะ แต่ตัวเนี้ยนะครับที่ซื้อมาเนี่ยเป็น อี เอส ดี สามแปดศูนย์ ตัวเนี้ยมันจะอ่านพัน อ่าน สองพัน นะครับ แล้วก็เขียน สองพัน นะครับ แต่ทำไมเวลา test ไม่ได้แค่พันเดียวนะ งงมากนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีเอ่อความรู้ตรงนี้นะ แบบพิมพ์ลองพิมพ์คอมเมนต์ เอ่อแจ้งแจ้งผมหน่อยก็ได้นะ ผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงไม่ถึงนะ เพราะว่าคอมผมมันก็รองรับอยู่นะครับ ในในส่วนของพอร์ต Type C นะ ถ้าพอร์ต Type C เนี่ยผม test แล้วได้ พันแปดร้อย พันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย แล้วมาผมมามา test พอร์ต Type A แล้วได้แค่ สี่ห้าร้อยเนี่ยผมจะไม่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 ติดอะไรเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันใช้ได้แล้วไงนะครับผมแต่นี้งงมากเลยนะ พยายาม test พยายามลง driver ใหม่แล้วมันก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ driver เนี่ยเขาก็ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ อัปเดตตัว Windows ก็อัปเดตไปแล้วนะนะครับ ก็ยังงงว่าทำไมมันได้เท่านี้นะ แต่ถามว่าเร็วไหมพันหนึ่งก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับผมนะครับสำหรับเอ่อ hard disk external ที่เป็น SSD นะครับผมนะครับ เร็วกว่าที่เป็น สองจุดห้า นิ้วแน่นอนนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการ test นะครับ ครับโอเคครับ หลังจากที่เราเอ่อทำการ test ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเอ่อมันมีเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นโปรแกรมนะครับที่เขาเอ่อออกมาเพื่อ support เจ้าตัว hard disk external ตัวนี้นะครับผมนะครับโปรแกรมมีชื่อว่า eLite นะ ผมอ่านถูกว่าไม่รู้นะ eLite นะครับผมนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บตรงนี้นะนะครับ หน้าเว็บของเอ่อ Transcend นะครับผมเนี่ยครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะ มันโปรแกรมนี้นะครับ นี่ครับ Transcend eLite นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมาที่อยู่ในดาวน์โหลดเรานะ ให้เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดโปรแกรมนะนะครับ เปิดโปรแกรมให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เอ่อหลักๆเลยนะครับ คือตัวนี้เอาไว้ Auto Backup นะครับ ให้กับคอมเรานะ โดยที่เราสามารถจะเลือกแหล่งได้ด้วยนะครับผมนะครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเข้ามาหน้าแรกนะครับของหน้าโปรแกรมเนี่ยนะครับ My Device นะครับ มันก็จะโชว์นะ อุปกรณ์ของเอ่อ Transcend นะที่เราเสียบเข้าไปอย่างเช่นตัวเนี้ย อันนี้คือผมมี สอง อันนะ มี ESD สามหนึ่งศูนย์ ตัวเก่านะที่ผมบอกไปนะครับ ผมเอามาเสียบดูมันก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่เป็นของ สามแปดศูนย์ ก็เสียบก็ใช้ได้นะครับนะครับ ตอนนี้ไดที่ใช้งานอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยมันก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยนะนะครับ ตามนี้เนาะนะครับ พอ Backup เนี่ยตรงนี้นะครับ เราสามารถกด New Task ขึ้นมาได้นะ ก็คือเราสามารถตั้งให้มัน Backup Folder ที่เราต้องการ หรือว่าแหล่งไฟล์ที่เราต้องการได้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะว่า อันนี้เป็นงานอะไร เป็น Backup เกี่ยวกับอะไร Backup เกี่ยวกับงาน Backup เกี่ยวกับเอ่อไฟล์คลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยสมมุตินะผมทำเป็น บี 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 นะ แล้วผม add อย่างเงี้ย กดโฟลเดอร์นะครับ ผมผมเข้าไปเลือกได้นะเนี่ย ผมจะเอาไหนก็ได้ เอา YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาทั้งไดรฟ์ไปเลยก็ได้นะเนี่ย ทั้งไดรฟ์ไปเลยก็ได้นะครับ แค่นี้เองแล้วก็กด done ไปนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วพอเรากด done อีกทีเนี่ย มันก็จะทำการ backup ไฟล์ที่เราเซตไว้นะครับผมทั้งหมดเลยนะเนี่ยมันสะดวกมากเลยนะครับ เอ่อคือพูดง่ายๆเราไม่ต้องมานั่งเลือกทุกเองทุกครั้ง เราแค่เข้าโปรแกรมให้มันจัดการให้นะครับ มันก็จะเลือกไอ้ตรงเอ่อ address ที่เราไปเอ่อตั้งไว้ในโปรแกรมนะครับผม แล้วก็ทำการ backup เข้าไปในเอ่อ external hard disk ของเรานะครับผมนะครับ ส่วน restore ก็คือเรียกกลับเรียกกลับมานะครับจากเอ่อไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับผม อันนี้เป็นความปลอดภัยเนาะ ก็จะมีล็อกกับไม่ล็อกแต่ผมไม่ได้ล็อกเนาะ แล้วก็มี cloud อันนี้ดีมากเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้คือเราสามารถ sign in เข้าไปใน Drive ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive OneDrive iCloud นะครับ หรือว่าจะเป็น AirDrop นะครับ ก็สามารถที่จะดึงข้อมูลออกมาเก็บได้ ใครที่มี iCloud แล้วเต็มอย่างเงี้ย กด login เข้าไปนะครับ แล้วใส่ Drive ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็สามารถดูดรูปภาพหรือว่า backup รูปภาพของเราเก็บไว้ใน Drive ได้นะครับผมนะครับ นี่นะ ได้หมดเลยนะ แล้วแต่ว่าใช้อันไหนนะครับผมนะครับ อันนี้ Disk Lock เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็ออกแบบมาหน้าตาใช้งานง่ายนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเออเจ้าตัว Hard Disk External ที่ผมรีวิวไปนะ ก็ลองดูนะครับ ก็ถ้าใครที่กำลังหา Hard Disk ที่ไวๆ แล้วก็ตัวเล็กๆอยู่เนี่ย ก็แนะนำรุ่นนี้ก็ใช้ดีนะ ผมลองมันก็เร็วดีนะ เออแต่ติดอย่างเดียวคือผมไม่รู้ว่ามันติดอะไรทำไมมันถึงเอ่อ write read กับ write นี่ไม่ถึง สองพัน นะ ถ้าได้สัก พันแปดร้อย นี่สวยเลยนะ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะครับ สวยเลยนะ แต่มันไม่ถึงนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้สาเหตุอะไร เพราะว่าคอมมันก็รองรับนะครับผมนะครับ ครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับผมก็พอดีอันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะ ผมก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันนะครับว่า รายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็เวลา test จริงกับคอมแล้วเนี่ยมันได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่คอมผมก็ได้นะที่มันได้แค่ประมาณพันเดียวนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ซื้อไปแล้วแล้วไปลอง test เหมือนผมแล้วได้มากกว่านี้ หรือว่าเอ่อ มีวิธีการที่แก้ปัญหาแล้วทำให้ผมได้แบบเร็วขึ้นก็พิมพ์คอมเมนต์มาแจ้งกันบ้างนะครับ ผมจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย